ปึ๊บ พวกน่ะก่อนในประคามอุ้มอยู่พี่น้องเบ้ยมาครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้ต้มเป็ดปลาไหลครับมื้อนี้มายามอ้ายยามซ้ายครับพร้อมพ่อเอสุขุสุคนล่ะพี่น้องมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับแม่วันศีลแท่งครับพี่น้องบื้อเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เอาละ เออ บ่นี่หลาเด้นี่
โอ้
เออ บ่ได้กินง่ายๆเด้นี่แหมคือนัวดีคักแต่ว่า
ลำเลยเพื่อเยอะ
โอ
สวยเลยครับ
้
รวมตัวไปเลยครับ
อืม
เกี่ยวกับที่ได้หูดังปึงมาได้เมื่อย
เออบัว
โอ้
อืม
เอาเนื้อมาแลกกันมาย่อมแล้วเนี่ย
เด้อ
มาครับพี่น้องครับต้มปลาไหลครับต้มโตไงครับต้มเปรตต้มเปรตเพิ่นว่าเพิ่นเบ้ยโคตรลงหงกอลุมอุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ ปึ๊บ พวกน่ะก่อนในประคามอุ้มอยู่พี่น้องเบ้ยคักปานหยังบานนี่ สวัสดีครับเป็นตัวแดนแฟนที่คุณฮอดสู้คุณสุคนครับ เอา
ครับสวัสดีครับพอดีนะครับหลังจากปีใหม่แล้วไม่หมาดๆนะครับน้อง ชายกับน้องไผ่นะครับเพิ่น ได้อาหารโปรดของอ้ายว่าซั่นเอานำมาฝากมื้อนี้ก็โอ้สุดยอดนะครับ
ต้มปลาไหลครับ
ก็ มีโอกาสคักๆล่ะมื้อนี้สิใส่มันคักๆล่ะ
เอาพ่อเอเราไปเห็นเจ้าของ
อ้าวสวัสดีครับน้องไม้ในยูทูบเขาเลยแหละครับมาเนี่ยมาเยี่ยมลูกเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
เออ เออ
มากินต้มปลาไหลใหญ่ๆแหละครับ พอดีตัวมือยุดมือนี่
เออ
ครับมานำกันนะครับเด้อสวัสดีครับครับ
เออมีโอกาสร่วมกัน
มาครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้ต้มเป็ดปลาไหลครับมื้อนี้มายามอ้ายยามซ้ายครับพร้อมพ่อเอสุขุสุคนล่ะพี่น้องมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับแม่วันศีลแท่งครับพี่น้องบื้อ
เอาละ เออ
เมื่อคืนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
อย่าบอกโดนเลย
เนี่ยเอาขันลุยกัน มาพี่น้องมาเอาพ่อเอลุยเลย
นะ
เอา
ครับ
โอ้เรา
เอาซีม
สดน้ำมันก่อนเด้อ
ใส่บางจักบาทกันนะ ตัวใหญ่ๆนี่ปะโถ
ปลาไหลสารคามเลยเนี่ย
เออบ่นี่หลาเด้นี่
โอ้
เออ บ่ได้กินง่ายๆเด้นี่แหม คันหาบ่ได้
เดี๋ยวมองผักมองนี่หาบ่ได้แล้วมอง
เออคันหาบ่ได้บ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วหาบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วปลาไหลใหญ่
ลองเบิ่งไปลองเบิ่ง
ก็กินควายปลาซิวไปอย่างเดียวเท่านั้นแล้ว
อ๋อ
เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
สุดยอดครับเว้ย
โอ้
ครับ ต้มเปื่อยๆครับชิมสมหน่อยมือมาลาหวานๆพี่น้องเนี่ย
ไปเห็น งานแล้วบ่ทันได้กินข้าวแซ่บจักเที่ยของเขามื้อนี้ล่ะ
แล้วพ่อผักกาดเนี่ย ฉุนดีแค่น้อยเนาะ สดคำเดียว
ไอ้น้ำมันคือนัวดีคักแต่ว่า
จามเลย
ลำเลยเพื่อเยอะ
โอ
สวยเลยครับ
้
รวมตัวไปเลยครับ
มีลูกบอกลูกตัวนี้
นี่เลยเด้อพอเอไรเลยเด้อกระดูก
มีหลานบอกหลาน
นี่แหละมันแซ่บครับ
เอาไอ้
โอ้
ซีนก็คักเล่น
เออ มันดูได้ติ
ใส่ผักน้ำนวลเนี่ยโอ้
โอ้
เดี๋ยวนะครับใบชะพูเขาก็กินน้ำเข้าไปบ้านเนี่ย
บักทั่วผู้นี่แหละ
ทำยำเลยยำได้ ว่านยำมาได้ว่านเก็บเขียว
เดี๋ยวพอดีป่ะ เอา
ครับ
ซีน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่านอักเสบเป็นยังไงเนี่ย ว่านกัดเขียวมีอะไรบ้างปวดเขียว
ยอดชิ้นมันมาติ บ่นี่เต๋อบ่ได้กินเลยนะครับว่ามืออาชีพ
หวาน
โอ้ แต่แล้ว ออกดังจวดรถเลย
น้องนุ่งหามาสู่กินโอ้ แต่มัน
ต้มแล้วฝ้าวเหยียบรถมาเลยพี่น้องเอ้ยจากสารคามฮอดยโส
อยากให้อ้ายให้ชายกินตัวเนี่ย ของจากแนวมัก
เดี๋ยวที่ได้หูดังปึ้งมาได้เมื่อย
บ่
โอ้ เอาเนื้อมาแลกกันมาย่อมแล้วเนี่ย
เด้อ เอาตักเอาหั่น
ว่าเต็มจานเลยเนี่ย
ก็กินบ่นี่จากเด้อ
เอา
ข้าแต่บอกเขาเด้อ
เออ กินได้นี่บ่คือดมเด้อ <coughs> ดมยังคือเก่าเด้อดม พี่น้องเอ้ย
ผักกาดเฮียนพี่น้องปลอดสารพิษ
โอ้ เนื้อดีมันเนี่ย แถวก็ชอบเก็บอะไรกับตัวใหญ่เนาะ
โอ้
ว่าขึ้นดวงดีจังเนาะแม่
ตัวใหญ่เลยกระดูก นั่นจังน้อยเนาะก็จะว่าก็ดีอยู่เนื้อมันหลาย
เนื้อผุ
ป้อมๆจังน้อยก็น่ะผัก มันสิไปบ่รอด
แต่ว่าเนี่ย ตั้งยำควบควบอยู่
ตอนนั้นกินแซ่บดีบ่ดีก็ต้องดีเนาะไป
ครับ ว่าเอาของมันแซ่บเนาะ เจ็บขดเอาแล้ว
สร้างหวนแม่เขียวก็
เจ็บปวดเอาเจ็บของแซ่บ
ตอนยามดีมันก็ดีนั่นล่ะ มันแซ่บกว่าแต่ว่า ต้มเปื่อยพร้อมเนาะ กินง่ายว่ะ โอ้ยมาโค้พะโล้พะงั้น
บ้านอันนี้มันพร้อมเนาะ
มาครับ
บ้านอันนี้มันเนี่ยปลา
โอ้ที่มันมันไหม
มันหวาน
มาลาแซ่บครับ ชิมคมลำพอดีเลย
หวานความ มันมีกินข้าวเลย
ปะโถน้ำจะได้มาแซ่บมันนวดเลยตัว
ไปตู้ปลาเขาไปอีก
โอ้
เอาแม่เอาแม่แม่
ตัวเนี้ยเป็นงูสิงเนาะ มันตุ่มจริงเว้ยตัวเนี้ยอะไร
ตัวนี้เนี่ยเตียว
ตักใส่เข้าไปนะจังหน่อยเนาะ ลูกทุ่งบ้านนา อีสานบ้านเฮา
ตัวนี้
มีแนวกินจังซี่สุดยอดครับ
สดดี ลืมขม
นี่แหละมันคักกันเนาะพ่อเอ๋เนาะต้มเปื่อยๆตัวใหญ่ๆจังซี่
โอ้
หากินยากก็แท้เด้อนี่
แต่ว่าผมมาเลือกเริ่มต้นปีใหม่ดีตัวเนี่ย นี่ราคาแรกปีใหม่
ใส่ไอ้ โอ้
ใส่มันเนาะ
แม่น
มันก็น่ะ
แซ่บเลย ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คือยาวแท้ ใส่นี่บ่ต้องฮีดเด้อนี่เด้อ
อ้าวนั่นไก่มันเอาลูกมันเหรอ
เออ
ต้มปลาไหลตัวเดียวสองตัวคนเดียว
โอ้ตายบ่บัด น้ำจังได๋มาแซ่บมานัวครับสดน้ำ ปอดยอดขี้ดีเนาะพ่อเอ๋เนาะ
อยากแซ่บ
นี่ตะข้างหมอไม่ดีพอเอฟน้ำหมด
ครับ นั่นน่ะกลางวันไม่ต้องน้ำหมดนี่ไหม
เอาไปค้นใหม่ไหม
เขาน้ำจะค่ำนะหัว โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีคักเลย
นี่ใส่ยังอีกได้แบบ ตับปลาไหล
บรรยากาศก็เป็นใจ ร่มเย็นบ่อย
ยังรถ
กินอิ่มนอนเว้นบ่เนาะ
พอดีเฮ็ดทางหน้าหน่อยแล้วไหม
โอ้
น้องก็ได้แนวกินมาฝากพอดี
ทำไมเราเฮ็ดข้างหน้าขึ้นเอาบุญข้างหน้าเราเนี่ย
เออ
เกี่ยวเถียงหน้า
เถียงหน้าหน่อยรับลมหนาว อยู่ทงนอนไห้นอนหน้า เฝ้าไก่เฝ้ากา
โอ้แต่ไก่ก็พอแล้วกาบ่ต้องเฝ้า
เออ เอาละบัดนี้
เพียใส่โอ้ยตรงนี้เพีย เห็นใส่บ่ครับเพีย เห็นไหม
กินได้ไหม
มาครับจานมา วันโอ้
กินได้ใส่นั่นน่ะ หรือเล่นแต่เครื่องในอยู่เฮียนก็พอแล้วบ่
ย่านอยู่
เพีย เอานำเข้าไป ซ้ำกินได้
ตึกดีซ้ำบัดนี้เอา
ได้ยินเขาแรงกับหยังโอ้ยก็เครื่องในคือเก่าล่ะติ
ยังไงก็อยู่ อาปากกินก็เก็บผักแพงแล้วโอ้เก่าตอนเก่าแล้วปนป่าเนี่ย
แน่
ผู้อยู่เฮียนก็ต้มแต่ตับแต่ปอดบ่ไว้ท่าว่ะ
ต้มตับต้มไตไว้ทานกันแล้ว
เล่นแต่เครื่องใน เว้านุ่งหัวม่วน บ่บอกก็บ่ได้หัวแต่ว่าก็มีอีหลีเด้อหาลางเที่ยก็ได้
ออกจากนี่ละเตี้ย
เอ้ย เขาแรงกับหยังมื้อนี้โอ้ ข่อยมันบ่หนีจากแนวอื่นดอกเล่นแต่เครื่องใน
ต้มตับต้มปอด
ต้มตะปอด ต้มตะปอดกันอย่างเดียว
โอ้ดีตัวได้กินแต่เครื่องใน มันเขาขายแพงแท้ได้กิโลหนึง
ไว้
น้อง
ขันตามก็180พุ่นแล้ว
อืม
อันนี้บ่ได้ซื้อว่าสายกินเราเพียงเจ้
ขายแพงกว่าเนื้อตัว เล่นแต่เครื่องในแล้วมันก็บ่ไหวเด้อ
กินจนยืงเหรอยังไงอ่ะ
โอ้
อืม
แซ่บผักน้ำเนาะ บอกไม่ออกทางพุ่นข้างน้ำเอาหมู่นี้ไปเฮ็ดพอเป็น กระใสจักหน่อย จมหัวเลยไปเยอะ จมเลยครับ เออดูดหัวตาเลียลอกๆเป็นเพียง
เหนือ
อ๋อตาประกอบกระดูดมาแล้วตัว
อืม
เออ เอาลองมากันนะ มันได้ดูดเก่งของกันเนี่ยเหรอ
ฮะ ลุยเลยลุยเลย
ดึงมันออก ทำความสะอาดหัวมัน
คุบดีๆนั่นแหละแลนลงคอเดียว
เบิ่งนั่นล่ะหามันมีเบ็ด
อันนี้ปลาไหลแท่ง ปลอดภัยครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องเลยนี่ครับมายามบ่ายยามไส้ครับพอเอกับพี่น้อง ต้มปลาไหลหรือว่าต้มเป็ดปลาไหลครับเอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่นี้มีแต่ความสุขความเจริญครับลูกเต้าขนเงินขนทองมาให้ครับบุญละ4 5 5 แสนมาเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับพร้อมไอพร้อมพ่อเอครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ